สวัสดีค่ะ อาจารย์กนกรัตน์ศรีกิจเกษมวัฒน์นะคะ ในบทเรียนนี้เราจะแนะนำไก่สวยงามอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นั่นคือไก่ดำ ไก่ดำเนี่ยเป็นกลุ่มไก่พื้นบ้านที่เป็นทั้งสัตว์เศรษฐกิจที่มีความต้องการในการบริโภคนะคะ แล้วก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามด้วย ด้วยลักษณะรูปทรงรวมถึงสีที่เป็นเอกลักษณ์ คือแปลกมีความดำ ดำทั้งตัวแบบนี้นะคะ งั้นเรามาติดตามกันเลยนะคะ ไก่ดำนั้นจัดอยู่ในกลุ่มไก่พื้นเมือง ที่มีลักษณะแบบเดียวกับไก่พื้นเมืองทั่วไปทุกอย่างนะคะ อุปนิสัยความต้องการการบริโภคความเป็นอยู่เนี่ยเหมือนไก่พื้นเมืองเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามีสีดำทั่วตัวเท่านั้นนะคะ มีกำเนิดมาจากทางฝั่งมองโกเลียส่วนนอกหรือว่าทางฝั่งอินโดนีเซีย หลักๆมี2ฝั่งนะคะ ว่ากันในยุคที่เราเน้นเรื่องการบริโภคเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจเป็นตลาดชั้นสูงนะคะ มีมูลค่าต่อตัวเนี่ย สูง เป็นไก่ที่มีความต้องการในตลาดประเทศจีน ซึ่งประเทศจีนเนี่ยเราทราบกันมาว่าเขาก็มีความชื่นชอบในการทานสมุนไพรนะคะ โดยเฉพาะสมุนไพรจากสัตว์ ไก่ดำเนี่ยมีความเชื่อในสรรพคุณยานะคะ สรรพคุณยาของไก่ดำเนี่ยจะมีมากเลยนะคะ ซึ่งไก่ดำเนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นของเขาคือจะงอยปาก เพดาน ลิ้น หนังเล็บ เนื้อเป็นสีดำ เอาละถึงแม้จะไม่ดำเข้มก็อาจจะมีบ้างเป็นเทาๆ แต่ก็ยังดำนะคะ ถือว่าดำนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีดำ หลายๆท่านอาจจะชอบเรียกว่าเป็นไก่กระดูกดำนะคะ อย่างไรก็ตามในความดำทั้งหลายเนี่ยเลือดเขาอะยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ แต่ก็มีความแดงแบบแดงคล้ำอะค่ะ แดงไปทางเปลือกมังคุดแบบนี้นะคะ การเกิดสีดำเช่นนี้เป็นผลมาจากความผิดปกติของยีนที่ควบคุมการสะสมเม็ดสีเข้มเนี่ยมากเกินไปนะคะ สีที่ว่านี่ก็คือเป็นการสะสมของเมลานิน ซึ่งภาวะทางพันธุกรรมนี้เราจะรู้จักกันในชื่อของไฟโบเมลาโนซิสนะคะในอดีตเนี่ยไก่ดำเนี่ยจัดเป็นไก่ที่หายากมากๆนะคะ ว่ากันว่าในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยไก่ดำจะถูกนำมาปรุงเป็นอาหารสำหรับฮ่องเต้เท่านั้นเนาะ เพราะหายากไงคะ แล้วมีคุณค่าทางอาหารเยอะ นอกจากนี้ก็จัดว่าเป็นตำรับยาจีนสำหรับบำรุงสตรีนะคะ นี่มีชื่อเสียงมากตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงเลยเอาละว่ากันถึงว่าราชวงศ์ชิงเนี่ย ไก่ดำเนี่ย ถือว่ามีชื่อจัดเป็นตำรับยาบำรุงสตรีนะคะภาษาจีนขออนุญาตนะคะไม่ทราบจะออกเสียงได้ถูกหรือเปล่าเขาก็เรียกว่าอูจีไปเพิ่งหวานนะคะซึ่งคำว่าอูจีเนี่ยหมายถึงไก่ดำนะคะเป็นชื่อของตำรับจะบ่งบอกความหมายว่าเป็นยาบำรุงสตรีเป็นอาหารหลังคลอด เขาว่ากันว่าสรรพคุณมีสรรพคุณในการบำรุงตับและไต บำรุงเลือดและบำรุงพลังนะคะขับความร้อนจากภาวะพร่องมีการถ่ายทอดข้อมูลกันว่าสำหรับผู้ที่เป็นมะเร็งผู้ที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยถ้าบริโภคเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ใน บางคนที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเคยเป็นภูมิแพ้แต่หลังจากที่เขาบริโภคไก่ดำมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันสักระยะหนึ่งเนี่ยอาการภูมิแพ้เขาดีขึ้นมากจนลืมไปเลยว่าเป็นภูมิแพ้นะคะก็ถือว่า มีคุณค่าทางอาหาร อย่างดีมากๆเลยนะคะ พอมาถึงปัจจุบันก็ในทางวิทยาศาสตร์เราก็มีเทคโนโลยีในการวิเคราะห์คุณค่าทางอาหารวิเคราะห์คุณค่าโภชนะในเนื้อไก่ดำเนี่ยเราก็จะพบว่าด้วยความที่เขามีเมลานินเยอะนะคะเมลานินเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สาวๆหลายคนนะคะผู้ที่รักความงามเนี่ยจะคุ้นเคยกับคำว่าต้านอนุมูลอิสระกันเป็นอย่างดีเนาะว่ามีผลต่อความอะไรชะลอความแก่ความเปล่งปลั่งความอ่อนวัยอย่างนี้นะคะเนี่ยแหละเมลานินที่อยู่ใน ไก่ดำเนี่ยแหละที่เขามีอยู่เยอะเนี่ยนะคะจะช่วยส่งเสริม สารต้านอนุมูลอิสระให้เรานะคะ นอกจากนี้ยังมีสารคาโนซีนช่วยป้องกันความจำเสื่อมอัลไซเมอร์แล้วก็ช่วยให้อารมณ์ดีนอกจากนี้ยังมีกรดไขมันที่เป็นประโยชน์สูง ซึ่งกรดไขมันเนี่ยเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวในกลุ่มของโอเมก้า 3 นะคะ หลายๆคนก็รู้จักโอเมก้า 3 เนาะที่จะใช้บางคนก็ไปซื้อมาเป็นเม็ดวิตามินบำรุง มีโอเมก้า 3 มีอยู่ในนั้นใช้บำรุงร่างกายอะไรแบบนี้นะคะ ไก่ดำก็จัดว่าเป็นไก่ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะมีคุณค่า มากเลยในแง่ของการบริโภคเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของ อาหารบำรุงร่างกายนะคะที่มีมูลค่าสูง แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในมุมของไก่สวยงามกันบ้างนะคะ ในบทต่อไปเราจะมาดูกันว่าลักษณะของไก่ดำที่เป็นไก่สวยงามนะคะ จะแตกต่างจากไก่ที่เรานำมาใช้บริโภคเพื่อบำรุงร่างกายกันยังไง